สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับกจิมาสาธิตวิธีการฉีดสารกำจัดวัชพืชนะครับหรือว่าซูมิไซยานะครับ ซูมิไซยานะครับ อ่าประมาณ ผสมใส่ประมาณ ช้อนหนึ่งนะครับช้อนแกงนะครับช้อนแกง เอามาใส่ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ แล้วก็ผสมเขย่านะครับเขย่า ให้มันเข้ากัน หลังจากปลูกมันไปแล้วประมาณ อ่า เพิ่นแท่งยอดออกมาอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับ แท่งยอดอยู่ประมาณนี้ อ่าหลังจากปลูกไปแล้ว ประมาณ เกือบเกือบสองสัปดาห์นะครับเกือบสองสัปดาห์ มี หญ้าเกิดนะครับมีหญ้าเกิดปล่อยเพิ่นเกิดไปสักก่อนนะครับ หญ้าก็เริ่มแตกนะครับพี่น้องหญ้าเพิ่นจะเริ่มแตกออกนะครับ ตามร่องมันตัวนี้บ่ได้ฉีดสารคุ้มหญ้าก่อนหลังจากปลูกนะครับแต่ว่าอยากให้นะครับอยากให้พี่น้องเห็นว่าหลังจากปลูกไปแล้วนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับเพิ่นเริ่ม มีเม็ดหญ้าหรือว่าหญ้ากำลังเกิดนะครับตามร่องมันนะครับ มื้อนี้ก็สิเอาสารคุ้มหญ้านะครับสารคุ้มวัชพืช มาฉีดหลังจากปลูกไปแล้วนะครับปลูกไปแล้วแล้วก็ มันเฮาแท่งยอดนะครับมันเฮาแท่งยอดนะครับเฮาสามารถฉีดได้เลยนะครับฉีดคือเพิ่นเฮ็ดลักษณะนี้นะครับที่เพิ่นสาธิตให้เบิ่งนะครับพี่น้อง โดยที่เฮาฉีดไปเลยบ่ต้องย่านว่า ยอดมันเฮาสิตายนะครับเนี่ย นะครับ หลังจากปลูกไปแล้วนะครับเฮ็ดให้อ่ามันเฮาเกิดแล้วนะครับ สามารถฉีดได้ครับพี่น้อง อ่า ฉีดขาไปเลยนะครับหลังจากฉีดไปนี่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเขาจังเข้ามาเบิ่ง นะครับตัวนี้เป็นสารคุ้มหญ้าหลังจาก เขาเสียบแต่ว่าเขาเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดวิธีแบบว่าหลังจากเสียบแล้วนะครับ เขาฉีด ตัวนี้นะครับให้มันเขาเกิดแท่งยอดออกซะก่อน นะครับให้มันแท่งยอดออก แล้วก็ให้หญ้าเพิ่นเกิดขึ้นมาเลยนะครับปล่อยให้หญ้าเกิดนะครับ ใส่สารซูมิสารคุ้มหญ้าฉีด ลองเบิ่งแล้วนะครับสาธิตเบิ่งแล้ว ได้ผลดีนะครับ ตายนะครับภายในหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นสารคุ้มหญ้า ฉีดไปเลยบ่ต้องย่านว่ามันเฮาสิตายนะครับขนาดมันแท่งยอดออกมาลักษณะนี้นะครับแกงไปเลยคือเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ คือเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นสิฉีดนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิฉีดย้อนกลับขึ้นมานะครับแกงขึ้นไปเลย ฉีดปกติธรรมดาคล้ายๆฉีดฮอร์โมนครับพี่น้อง ฉีดจังซี่ก็เอาอยู่นะครับ หลังจากที่เฮาบ่ค่อยมีเวลานะครับตัวนี้เป็นสารคุ้มหญ้า นะครับปล่อยให้เม็ดหญ้าเฮาเกิดตามร่องขึ้นมาเลยนะครับเฮาก็แกงไปปกติธรรมดานะครับ นะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่น สาธิตแกงให้เบิ่งนะครับ อ่ะ เนี่ยครับฉีดไปเลยนะครับมันเขาแท่งยอดแล้วได้ครับพี่น้อง นะครับคือสังเกตเบิ่งนะครับ เนี่ยครับมันแท่งยอดแล้วนะครับ ฉีดได้เลยนะครับฉีดคือเพิ่นฉีดลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ ฉีดไปเลยว่าต้องย่านว่ามันจะบ่ตายนะครับตัวนี้ ทดลองมาแล้วนะครับ ทดลองมาแล้ว ได้ผลดีนะครับหลังจากฉีดไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับตายเรียบนะครับ อ่าแต่ว่าใส่สารคุมหญ้าก็คือสารกำจัดวัชพืชสารคุมหญ้าของซูมิชยานะครับซูมิชยานะครับ เนี่ยครับฉีดปกติธรรมดาคล้ายๆฉีดฮอร์โมนครับพี่น้องไม่ยากนะครับ อ่ะ หลังจากปลูก ไปแล้วประมาณ อ่า สองสัปดาห์นะครับเพิ่นเริ่มแท่งยอดนะครับเนี่ยครับ ก็ฉีดคือเพิ่นฉีดลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าเฮากะบ่ได้ย่านว่ายอดมันสิตายนะครับตัวนี้ลองเบิ่งแล้วนะครับ อ่าได้ผลดี ยอดมันบ่ตายนะครับ หญ้าที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆตายเรียบ นะครับคือการใส่สารกำจัดวัชพืชนะครับ อ่าบ่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับตัวนี้สาธิตมาแล้วนะครับได้ผลดีก็เลยมาบอกต่อให้พี่น้องทำตามนะครับ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องหญ้า เขามาเบิ่งได้นะครับผู้ใดฟังแล้วบ่เข้าใจนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ แล้วก็ อันนี้ใส่เป็นสารคุมหญ้าของซูมิ ชยานะครับ ซูมิโซย่านะครับที่เป็นสื่อ สารกำจัด วัชพืช หลังจากปลูก ฉีดคุ้มแต่ว่าเฮาบ่ได้ ใส่วิธีหลังจากปลูกฉีดคุ้มนะครับแต่ว่าให้ปลูกแล้วนะครับวิธีนี้ปลูกแล้วให้เพิ่นเกิดขึ้นมาซะก่อนนะครับให้เม็ดหญ้าแตกออกมาให้เฮาเห็นว่าเม็ดหญ้าหลายขนาดใดนะครับเม็ดหญ้าก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับอย่าให้ปล่อยให้เพิ่นใหญ่แห้งนะครับเม็ดหญ้าเพิ่นเริ่มแตกออกมานี่นะครับ อ่าเฮาฉีดลงไปนะครับบ่เกินหนึ่งสัปดาห์ตายเรียบเลยนะครับ ตัวนี้เฮาฉีดได้มั่นใจว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับมันก็คล้ายๆฉีดคือการกับ ยาฆ่าหญ้านะครับแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือฉีดได้นะครับฉีดได้เลยนะครับบ่ต้องย่านมันเฮาตายบ่ต้องย่านยอดมันเฮาตายนะครับอ่ะยอดมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งให้จบนะครับพี่น้องอย่าฟ้าวรี่หนีนะครับให้เบิ่งให้จบนะครับให้เข้าใจนะครับอ่าถ้าบ่เข้าใจอีหยังก็จัง อ่าคอมเมนต์เข้ามาถามนี่ครับเอาฉีดลักษณะนี้นะครับพี่น้องเป็นสารคุมหญ้านะครับเป็นสารคุมหญ้า ครับฉีดไปเลยบ่ต้องย่านว่ามันสิถือยอดมันหล่ะสิ ตายนะครับ บ่ตายนะครับอันนี้สาธิตมาแล้วนะครับทดสอบทดลองมาแล้วนะครับ นะครับฉีดไปเลย เนี่ยครับ ฉีดกำจัดหญ้า ขั้นตอนแรกคุ้มได้อยู่ประมาณสองเดือนนะครับถ้าใส่แบบเข้มข้นก็สองถึงสามเดือนนะครับเพื่อจะคุ้มหญ้า บ่ให้หญ้า เกิดนะครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องหญ้าเฮ็ดวิธีนี้สูตรนี้ก็ได้ผลดีครับ ครับผมคลิปนี้ก็ อ่า บ่มีหยังหลายนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ